สวัสดีค่ะ คลิปรีวิวจากร้านหมวกกันน็อค Auto ทู Speed นะคะ วันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อครุ่นใหม่ SMK นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ก็ SMK เหมือนกัน แต่คลิปก่อนหน้านี้จะเป็น SMK รุ่นที่ไม่มีแว่นนะคะ ทั้งหมดมี เจ็ด ลายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายนะคะ ว่ามีกี่สีบ้างอ่าลายแรกนะคะ ลายแรกจะมีชื่อว่าลายชื่อว่ากัปตันค่ะ ลายนี้จะมีสองสีนะคะ ก็คือสีแรกจะเป็นสีขาวขาวน้ำเงินแดงค่ะ ก็จะเป็นสีเงานะคะ แล้วก็สีที่สองจะเป็นสีดำนะคะ ดำด้านจะออกดำเทานะคะ ก็เป็นลายทั้งใบแล้วก็จะมีดาว แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆลายดิจิตอลดิจิตอลลายแบบทหารทหารหน่อย ก็จะเป็นออกเทาๆขาวๆอย่างนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นดาวนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเอโร่แบบนี้นะคะ อ่าอันนี้คือสีดำด้าน สีเงาก็จะเป็นเอ่อเหมือน tricolor นะคะ สีน้ำเงินขาวแดงค่ะ ก็ด้านบนนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เราจะไปดูลายที่สองนะคะอ่าลายที่สองนะคะ ลายที่สองนี้จะมีสองสีนะคะ ลายนี้มีชื่อว่า กัปโตนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเงาทั้งคู่เลยค่ะอ่าเราจะดูสีแรกก่อนนะคะ สีแรกจะออกเป็นเหมือนอ่าเหลืองกับเขียว แล้วก็จะมีลายลูกระเบิดแบบแบบการ์ตูนนะคะ ตรงนี้จะตัดด้วยเส้นอ่าเส้นสีทองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่าเราจะมาดูสีที่สองค่ะ สีที่สองจะออกเป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันตะกี้เลยลายเดียวกัน แต่ว่า จะสลับกันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะกลายเป็นไม่ใช่สีทองแล้วนะ จะเป็นสีเงินนะคะ สีมันจะออกแบบ สำหรับคนที่หาหมวกกันน็อกสีส้มอ่ะ ตัวนี้แบบส้มเลยค่ะ เพราะว่าสีส้มนี้ แต่ก่อนไม่ค่อยมีนะคะ อาจจะส่วนมากก็จะมีแดงหรือแดงส้มนะคะ ตัวนี้ก็คือส้มเป๊กเลยนะ แล้วเราจะไปดูลายที่สามนะคะอ่าลายที่สามนะคะ ลายที่สามนี้จะมีชื่อว่าเซสนะคะ ตัวนี้จะมีสามสีด้วยกัน ก็คือสีแรกจะเป็นสีเงา สีที่สองกับสีที่สามจะเป็นสีด้านนะคะ เราจะมาดูสีเงาก่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็น tricolor เหมือนกัน มีสีน้ำเงินขาวแดงค่ะ แล้วก็จะตักด้วยลายดิจิตอลดิจิตอลนิดนึง แล้วก็ด้านบนจะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะมีดาวสีแดงนะคะ สีที่สองนะคะ สีที่สองจะเป็นสีส้มด้านค่ะ จะออกส้มด้วยตรงนี้ก็จะเป็นออกสีเทาๆ เหมือนสีเทาๆครีมๆหน่อยนะคะ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นสีขาว ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นดาวเป็นสีขาวนะคะ ตะกี้ตะกี้เป็นสีแดงนะ อ่า สีที่สามมันจะออกเทาๆ เทาๆ น้ำเงินน้ำเงินประมาณนี้ค่ะ ก็ จะเป็นตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นดาวสีเหลืองนะคะ มันก็สวยอีกแบบนะคะ มันจะดูแบบไม่สว่างมากเกินไป อ่า เราจะไปดูลายที่สี่นะคะ ลายที่สี่นะคะ ลายที่สี่นี้จะมีสามสีค่ะ ก็ทั้งสามสีนี้จะเป็นสีด้านหมดเลย ก็สีแรกนะคะ สีแรกจะเป็นพื้นเป็นสีดำทั้งสามสีนะ ก็จะตักด้วยลาย ตรงนี้ก็จะเป็นสี อันนี้คือสีเหลืองนะคะ เหลืองแบบสะท้อนนะคะ ก็จะเป็นแบบ อันนี้หัวกะโหลกนะ รูปพวกนี้จะเป็นแบบลายหัวกะโหลกนะคะ ให้ดู อ่า ก็ดูแบบนี้อาจจะไม่รู้ว่าคือลายลายจริงๆก็เป็นหัวกะโหลกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นหัวกะโหลกทั้งใบเลย แล้วก็สีที่สอง สีที่สองจะเป็นสีส้มนะคะ อันนี้คือส้มแป๊บเลยค่ะ มันจะแบบส้มแบบสะท้อนแบบสว่างนะคะ ก็จะเป็นหัวกะโหลกเหมือนกัน ตามกันแค่สีนะคะ สีที่สามก็จะเป็นสีขาวดำแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ส่วนมากแบบหัวกะโหลกนี้เขาจะทำสีขาวดำเยอะค่ะ แต่ลายนี้เขาจะทำแบรนด์นี้เขาจะทำมาสามสีเลยค่ะ อ่า เราจะไปดูลายที่ห้านะคะ ลายที่ห้านะคะ ลายที่ห้านี้จะมีสีเดียวเท่านั้น ลายนี้มีชื่อว่าโลโก้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเงานะ จะเป็นสีขาวแดงนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายรอบๆค่ะ ก็จะมีสีดำด้วยนิดหน่อยนะ แต่ว่าเน้นเป็นขาวแดงมากกว่า ก็ด้านบนจะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ แล้วจะไปดูลายที่หกนะคะ ลายที่หกนะคะ ลายที่หกตัวนี้มีสีเดียวเหมือนกัน ตัวนี้จะมีชื่อว่า Attack นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีด้านนะ จะออกเป็นสีสีเหลืองมะนาว เป็นสีสะท้อน แล้วก็จะมีด้วยเป็นสีเทาๆนะคะ เป็นลายกราฟิกนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู หมุนดูให้รอบๆนะคะ อ่า ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นลายมอเตอร์ไซค์ ก็ด้านบนจะไม่มีลายนะ จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะไปดูลายสุดท้ายลายที่เจ็ดนะคะ ลายสุดท้ายลายที่เจ็ดนะคะ ลายนี้จะมีสองสี มีชื่อว่าเหล็กนะคะ ลายนี้จะเอ่อทั้งสองสีนี้จะเป็นสีด้านทั้งคู่เลย ลายนี้จะดูไม่เยอะนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ลายเยอะๆเหมือนตะกี้นะคะ มันจะดูแบบเรียบๆ ดูแบบผู้ใหญ่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะตักด้วยเส้นสีประมาณสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีที่สอง สีที่สองจะออกเป็นสีขาว แต่ไม่ใช่ขาวซะทีเดียวนะ เหมือนคล้ายๆสีเงินๆนิดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นขาวดำแล้วก็เหมือนกันนะคะ สองข้างลายอีกข้างหนึ่งจะเป็นลาย อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีลายเป็นสีพื้นๆประมาณนี้ แล้วก็ตักด้วยเส้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะออกแบบบอนๆสีเทาๆสีเงินๆรุ่น Twister รุ่นนี้นะคะ ในราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะทางมาจากวัสดุ Thermoplastic นะคะ อ่า เราจะมาดูชิวหน้า ชิวหน้ารองรับติดกันฝ้าได้ค่ะ ชิวหน้าติดกันฝ้าได้ แล้วก็เขาจะบอกมาว่า anti scratch ก็ไม่ใช่ว่าไม่เป็นรอยนะ เป็นรอยได้และเป็นรอยยากกว่านะคะ ส่วนช่องลมก็ปกติเลย ตรงนี้กับตรงนี้ อ่า เราจะมาดูแว่นของเขาก่อนนะคะ เพราะเราจะเปิดนะ เปิดจะซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดค่ะ อ่า ก็อันนี้จะมาล็อกกับอันนี้นะคะ ก็คือตัวล็อกนะคะ กระจกค่อนข้างกว้าง มุมมองค่อนข้างกว้างกว่ายี่ห้ออื่นเยอะเลยนะคะ แล้วก็แว่นจะเป็นสีดำนะ อ่า แว่นจะเป็นสีดำ แว่นก็เขาให้มาค่อนข้างดีนะคะ เยอะค่ะ อ่า แล้วก็จะมาดูตัวล็อก จะเป็นแบบนี้ธรรมดาปกติเลยค่ะ ล็อกนะคะ อ่า จะแกะให้ดูนวลข้างในนะคะ อ่า เราจะมาดูข้างในนะคะ นวลของเขาสามารถถอดซักทำความสะอาดได้ แล้วก็มันจะมีช่อง Bluetooth ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นนวลจะออกสีเทาๆหน่อยนะคะ แบบผ้าดีนะคะ ใส่แล้วกระชับแก้มนะคะ มันตรงนี้กระชับแก้ม แต่ว่าด้านข้างนี้ รุ่นนี้จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ กระชับแก้ม แต่ตรงนี้จะไม่บีบมากจนเกินไปนะคะ คนไหนที่ใส่แว่นสายตาก็สามารถใส่แว่นได้อย่างง่ายค่ะ อ่า จะมาดูช่อง Bluetooth นะคะ ช่อง Bluetooth เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวจะถอดให้ดูเลยนะ เราจะได้เห็นช่อง Bluetooth ด้านในของรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะมีที่ซ่อนสาย Bluetooth ด้วยอะค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน โอเค อ่า อันนี้คือที่ซ่อนสาย Bluetooth อันนี้คือที่ติดลำโพง ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่จะติด Bluetooth นะคะ สามารถเอาโฟมนี้ออกได้เลย ส่วนตรงนี้ก็ อ่า จะมีที่ซ่อนไมค์ ไมค์แบบไมค์อ่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นร่อง ร่องใส่ขาไมค์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ อ่า มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ก็เอาไว้ติดไมค์อ่อนนะคะ ตรงนี้นะ อ่า เขาทำมาอย่างดีเลย คือแบบติด Bluetooth ได้แบบอย่างง่ายนะคะ ซ่อนสายหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีทำมาให้ทีเดียว แล้วก็ อ่า ด้านนอกจะเป็นยังไง ก็คือตรงนี้ อ่า สายมันจะซ่อนตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าปกติเราติด Bluetooth อะ สายมันจะออกตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็บางยี่ห้ออะ Bluetooth สายมันจะใหญ่ พอสายใหญ่แล้วมันจะซ่อนยาก แต่รุ่นนี้นะคะ มันจะมีที่ซ่อนสายมาให้แล้ว คนไหนที่ติด Bluetooth ก็เปิดฝาตรงนี้ได้นะคะ เราง้างตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ ก็ง้างประมาณนี้นะคะ อ่า ค่อยๆนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบเอ่อพลาสติกนะคะ ก็อาจจะหักได้แล้วก็เบาๆหน่อยนะ มันจะเป็นตัวล็อกประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ มันจะมีแบบ เอ่อสีขาวๆบังอยู่ จริงๆสายมันจะออกมาตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะงงว่าอ้าวสายจะออกได้ยังไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะติดบลูทูธจริงๆเราก็ต้อง อันนี้คือเป็นกระดาษค่ะ เป็นกระดาษด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย <laughs> อ่า อันนี้นะ อันนี้นะคะ อันนี้คือที่ใส่ลำโพง แล้วก็ตรงนี้ก็คือซ่อนไม้นะ ซ่อนไม้ไม้อ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเอาไว้ใส่ออกนะ แต่ว่าเราต้องเจาะก่อนนะ ถ้าถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ไม่ติดบลูทูธ ไม่ใช้บลูทูธอย่าไปเจาะเลยนะ เพราะว่าอาจจะกลายเป็นช่องลมได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะติดบลูทูธจริงๆเราค่อยเจาะนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะออกมา สายจะออกมาตรงนี้ แล้วก็พอเราใส่สายออกตรงนี้แล้ว บลูทูธก็จะมาปิดตรงนี้ทับแทนนะคะ ช่องลมของ Twister นะคะ ตรงนี้นะ เปิดปิดได้อย่างง่ายเลยค่ะ ก็คือใช้นิ้วเดียวยังได้ค่ะ เปิดไม่ยากค่ะ ก็ช่องลมค่อนข้างดีมากนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนการสไลด์ถอยหลัง สไลด์มาด้านหน้าด้านหลังเงี้ย ตรงนี้นะ ถ้าสไลด์ตรงนี้ตะกี้ทำไม่ได้ก็ต้องต้องต้องบนนะคะ ตรงนี้นะ อ่า ช่องลมแบบ คือบางบางทีอ่ะจะไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งสองอันเลย เปิดอันเดียวก็น่าจะได้นะคะ เพราะว่าช่องลมค่อนข้างดีมาก วันนั้นก็เอ่อเปิดแล้วลองใส่หมวกกันน็อกแล้วลองเป่าตรงนี้ดูอะลมเข้าได้เย็นเลยนะคะ จุดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบเย็นกว่านี้ก็เปิดทั้งสองจุดเลยก็ได้ค่ะ อ่า แล้วก็ช่องลมออกตรงนี้ ด้านหลังค่ะ ค่ะหมวกกันน็อค SMK แบรนด์ใหม่ เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีหลายให้เลือกเยอะนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนใช้ยี่ห้อใหม่ๆ อยากจะสัมผัสอะไรที่เป็นใหม่ๆ ตัวนี้น่าสนใจนะ ราคาไม่แรงมาก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีลายให้เลือกเยอะ แถมแบบได้มีแว่นทีเดียว กระจกก็มุมมองกว้างนะคะ ติดกันฝ้าก็ได้ แล้วก็จะติดบลูทูธก็มีที่ใส่บลูทูธมาให้แล้วทีเดียว ติดบลูทูธไม่ยากค่ะ ถอดซักได้เหมือนกัน หาซื้ออะไรได้เหมือนกัน ตอนนี้อะไรก็มาแล้วนะ คนไหนที่สนใจตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเรารู้ไซส์หรือใส่ไซส์ไหนรู้อยู่แล้วอ่ะ สามารถสั่งซื้อที่ Shopee Lazada ไลน์ แอป และ Facebook ได้นะคะอ่ะคนไหนที่กังวลเรื่องชูแต่งนะคะ ตัวนี้เรารู้ราคาแล้ว ชูแต่งแค่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ให้ดูนะ ตอนนี้ก็อย่าให้อย่าให้ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Auto to Speed ของเราด้วยนะคะ กดไลค์ให้กำลังใจให้หน่อยนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ